สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพันธิราป้อมฟั่น
ดิฉันนางสาวศิราพร ลาดใจ
กับผมนายเจษฎาพรคำดีมา
พวกเรานักศึกษาม.ปลาย กศน.อำเภอลี้จังหวัดลำพูนค่ะ วันนี้พวกเราจะมาเล่าเรื่องราวการทำโครงงานของเรากันค่ะ นี่เลยค่ะ ตู้อบแห้งอเนกประสงค์พลังงานแสงอาทิตย์ ไปดูกันเลยค่ะ การทำโครงงานตู้อบแห้งอเนกประสงค์พลังงานแสงอาทิตย์ มีที่มาจากพื้นที่อำเภอลี้บ้านเรา ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางการเกษตรเป็นหลัก เช่น การปลูกลำไย มะม่วง ข้าวโพด กล้วย พริก แตงไทย และพืชสมุนไพรต่างๆ
บางอย่างต้องซื้อเมล็ดพันธุ์จากท้องตลาดมาลงทุนเพาะปลูก ซึ่งมีราคาสูง และเมื่อขายผลผลิตก็ถูกกดราคาจากพ่อค้าคนกลางที่มารับซื้อ ชาวบ้านยังประสบปัญหาตั้งแต่การเพาะปลูกอีกหลายอย่าง เช่น ไม่สามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ในการเพาะปลูกได้ อีกทั้งผลผลิตที่ได้มักพบปัญหาผลผลิตล้นตลาดและเน่าเสีย ไม่มีความรู้เรื่องหลักการ หรือแนวทางในการแปรรูปผลผลิตที่จะสร้างมูลค่า และเพิ่มช่องทางการตลาด ต้องเผชิญกับปัญหาจากแมลงศัตรูพืช ฝนไม่ตกตามฤดูกาล หรือปัญหาเศรษฐกิจในปีนั้นๆ ทำให้เกษตรกรมีค่าใช้จ่ายที่สูง แต่รายได้ตกต่ำ ปัญหาที่ตามมาคือหนี้สินเพิ่มขึ้น เราจึงเกิดแนวคิดในการคิดค้นโครงงานตู้อบแห้งอเนกประสงค์พลังงานแสงอาทิตย์ขึ้นมาเพื่อใช้ในการแก้ปัญหาต้นทุนในการผลิต
โดยโครงงานมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาอัตราการตากแห้งของตู้ตากแห้งอเนกประสงค์พลังงานแสงอาทิตย์ และเพื่อถนอมและเก็บรักษาผลผลิตไว้ได้นาน การลดต้นทุนซื้อเมล็ดพันธุ์ การเพิ่มมูลค่าของผลผลิต ลดระยะเวลาการตาก ได้รับความรู้และเข้าใจวิธีการทำงานที่เป็นระบบ การทำโครงงานนี้เราจะศึกษาผลผลิตทางการเกษตรที่นำมาใช้ทดสอบอย่างน้อย 3 ชนิด ศึกษาอุณหภูมิอากาศในห้องตากแห้งที่เกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงความชื้นของผลิตภัณฑ์ ระยะเวลาการตากแห้ง
อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีแผ่นโพลีคาร์บอเนต โซลาร์เซลล์ อลูมิเนียมฉาก ตะแกรงตาก พัดลมระบายอากาศ ตู้คอนโทรล แบตเตอรี่ ล้อเลื่อน และเหล็กกล่องครับ วิธีการทำโครงงาน ศึกษางานวิจัยและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับตู้อบแห้งอเนกประสงค์พลังงานแสงอาทิตย์ที่มีประโยชน์ สามารถนำมาดำเนินการในโครงงาน วางแผนการทำงานและออกแบบตู้อบแห้งอเนกประสงค์พลังงานแสงอาทิตย์ ประกอบตู้อบแห้ง อเนกประสงค์พลังงานแสงอาทิตย์ ทดสอบการทำงานของตู้อบแห้ง อเนกประสงค์พลังงานแสงอาทิตย์ และสรุปผลการทดลองและประสิทธิภาพการทำงานของตู้อบแห้ง อเนกประสงค์พลังงานแสงอาทิตย์
การทดลองได้ทดลองการอบแห้งวัตถุดิบทางการเกษตร 3 ตัวอย่าง ได้แก่ เมล็ดพันธุ์แตงไทย คะน้าเม็กซิโก และพริกกะเหรี่ยง โดยเปรียบเทียบการตากแบบธรรมดา ตากแดดโดยตรง และใช้วิธีการตากแบบใช้ตู้อบแห้งอเนกประสงค์พลังงานแสงอาทิตย์ โดยวัดความชื้นที่ระเหยออกมาจากวัตถุ ระยะเวลาในการตาก และทางกายภาพของวัตถุดิบ ระหว่างวันที่ 19 ถึง 25 มิถุนายน 2564
การทดลองโดยบรรยากาศแวดล้อมมีค่าเฉลี่ยของอุณหภูมิแวดล้อมเท่ากับ 32 องศา ในแต่ละวัน เริ่มทำการทดลองตั้งแต่ 9 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกา วัตถุดิบในการใช้ทดลองมีน้ำหนัก 1,000 กรัม ปรากฏผลดังนี้ ผลการเปรียบเทียบระยะเวลาตากที่เหมาะสม เมล็ดพันธุ์แตงไทย ตากแบบธรรมดา 3 วัน ตากในตู้อบแห้งอเนกประสงค์ 2 วัน คะน้าเม็กซิโก ตากแบบธรรมดา 2 วัน ตากในตู้อบแห้งอเนกประสงค์ 1 วัน พริกกะเหรี่ยง ตากแบบธรรมดา 7 วัน ตากในตู้อบแห้งอเนกประสงค์ 5 วัน ผลการคำนวณความชื้น เมล็ดพันธุ์แตงไทย ก่อนตาก 30 กรัม หลังตาก 27.5 กรัม ความชื้น 8.33% คะน้าเม็กซิโก ก่อนตาก 30 กรัม หลังตาก 18.5 กรัม ความชื้น 18.33% พริกกะเหรี่ยง ก่อนตาก 30 กรัม หลังตาก 18.8 กรัม ความชื้น 37.33% ผลการเปรียบเทียบความสะอาดของวัตถุดิบที่ได้จากการตากที่เหมาะสมแบบธรรมดา มีฝุ่นเกาะเมล็ดพันธุ์จำนวนมาก แมลงพาหะนำโรคสามารถสัมผัสวัตถุดิบที่ตากได้ ตากในตู้อบแห้งอเนกประสงค์ มีฝุ่นเกาะเมล็ดพันธุ์เล็กน้อย แมลงพาหะนำโรคไม่สามารถสัมผัสวัตถุดิบที่ตากได้
สรุปได้ว่าการออกแบบเครื่องอบแห้งโดยใช้เทคโนโลยีการสร้างตู้อบแห้งแบบผสมผสานในการตากแห้ง โดยนำพลังงานจากแสงอาทิตย์มาใช้ในตู้อบแห้งอเนกประสงค์ พลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งรับความร้อนเข้ามาเก็บในตัวตู้เพื่อให้ความร้อนเก็บไว้ข้างใน เพื่อให้ความร้อนทำปฏิกิริยากับตัวน้ำที่อยู่ในวัตถุดิบที่ตาก ให้ระเหยออกมาและใช้พัดลมดูดอากาศดูดความชื้นออกไป ส่งผลให้ความชื้นในวัตถุดิบระเหยได้ง่าย ลดระยะเวลาในการตากอีกทั้งยังรักษาความสะอาดและคุณภาพของวัตถุดิบได้ดีเมื่อเปรียบเทียบกับการตากธรรมดา
จากการทำโครงงานในครั้งนี้พวกเรามีข้อเสนอแนะและพัฒนา ควรที่จะมีการจัดอบรมศึกษาดูงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการตากแห้งและการสร้างเครื่องอบแห้งเพิ่ม ต้องทำความเข้าใจในระบบไฟฟ้าและพื้นฐานของการทำงานของระบบไฟฟ้า ควรจะอบรมเพิ่มเติมในส่วนของผู้ที่สนใจในระบบไฟฟ้าที่เกี่ยวข้อง และควรมีการต่อยอดโครงงานด้านอาชีพ เช่น การทำชาคะน้าเม็กซิโก ผลิตภัณฑ์ฟ้าทะลายโจรอบแห้งชนิดแคปซูล
วันนี้พวกเราขอขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณค่ะ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปางที่มีโครงการดีๆ ให้เราได้แสดงผลงานในครั้งนี้